สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนกัลยาณมิตรทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาติดตามเพจของหมื่นศาสตร์รวมเป็นหนึ่งนะคะ วันนี้แน่นอนนะคะ เจอกับทิพวัลย์นะคะ ไม่ต้องแปลกใจนะคะ วันนี้ว่าทำไมทิพวัลย์ถึงรู้สึกกระชุ่มกระชวยปรี๊ดปลังนะคะ หน้าตาสดชื่นแบบนี้นะคะ ทิพวัลย์เชื่อได้เลยว่าหลายคนหลายท่านนะคะ ก็อาจจะมีความคิดที่แตกต่างกันออกไปนะคะ ซึ่งวันนี้เรื่องราวที่วันอยากจะแบ่งปันกับทุกท่านนั่นก็คือ ที่วันได้ขึ้นหัวข้อไว้ว่า มนุษย์ทุกคนต่างรักสวยรักงามนะคะ ซึ่งหัวข้อนี้วันตั้งขึ้นมาจากมีเพื่อนกัลยาณมิตรท่านหนึ่งได้แสดงความคิดเห็นว่า เราจะต้อง พูดถึงในลักษณะคือเราไม่จำเป็นจะต้องแต่งหน้าก็ได้ สวยเกิดจากธรรมชาติภายนอกและก็ภายในนะคะ คือบอกตรงๆในตรงนี้นะคะ ที่วันอยากจะแบ่งปันแล้วก็เคลียร์นะกับทุกท่านนะคะ ซึ่งตรงนี้มันก็เป็นสัจธรรมอยู่เรื่องหนึ่ง และมันเป็นสัจธรรมของการเป็นมนุษย์นะคะ ทุกท่าน ที่วันจะยกตัวอย่างให้ทุกคนได้เห็นชัดเจน อย่างสมมติว่าถ้าทุกคนมาชมนะ การไลฟ์สดของที่วันตอนนี้อยู่นะ แล้วทุกคนเห็นภาพที่วันมันมืดๆมากเลยนะ มันมืดหน้าที่วันนี้มันดำนะ คิ้วก็ไม่มี ปากก็ดำปิดปีเลยนะคะ ผมนี่ก็กระเซาะกระเซิงเลยนะคะ ถามว่าทุกท่านอยากจะมองไหมคะ ถึงแม้ไม่รู้ว่าที่วันจะพูดบรรยายดีแค่ไหนเรื่องราวอะไรก็ตาม แต่ถ้ามาเห็นภาพมันมืด มันไม่มีสีสันอะไรเลย มันดูรกรุงรังอะไรก็ไปอะไรก็ไม่รู้ไปหมดเลย เราอยากจะชม เราอยากจะฟังไหมคะ นั่นแหละค่ะ มันเป็นสัจธรรมของมนุษย์ค่ะ เพราะมนุษย์ทุกคนนั้นรักสวย รักงาม ชอบมองอะไรที่สวยงาม อะไรที่ดูดี ทุกท่านสังเกตไหม เวลาที่ เราไปงานแต่งงานเหมือนกัน ทุกท่านสังเกตไหม เวลาคนคนหนึ่งอะแต่งเสื้อผ้าแบบรองเท้าแตะ ใส่เสื้อยืดเกงยีนกับอีกคนนึงก็ใส่ชุดราตรี ใครที่จะถูกมองว่าสวยคะทุกท่าน เหมือนกันค่ะ เพราะมนุษย์ทุกคนนั้นนะคะ ติดกับดักของการรักสวยรักงาม มันเป็นปกติ มันเป็นธรรมชาติค่ะ นี่คือการเป็นมนุษย์ วันนี้ถ้าเราอยากที่จะเข้าใจในธรรมะที่แท้จริง เราต้องเข้าใจธรรมชาติของการเป็นมนุษย์เสียก่อนนะคะ รู้ว่ามนุษย์นั้น มีความรักสวยรักงามเป็นเรื่องปกติค่ะ วันนี้ถ้าเรายังไม่รู้สัจธรรมในชีวิตของการเป็นมนุษย์ในตัวของเราแล้ว เราไม่ต้องไปพูดถึงธรรมะขั้นสูงส่งแล้วค่ะ ธรรมะขั้นสูงส่งไม่มีจริง ธรรมะขั้นสูงส่งมันอยู่ในตัวเราค่ะ วันนี้เรายังไม่ได้สำเร็จธรรม หลายๆคนก็ยังอยู่ในกระบวนการของการฝึกฝน เริ่มศึกษาบำเพ็ญธรรมนะคะทุกคนต่างมีอุปนิสัยที่ดีแล้วก็ไม่ดีนะคะต่างมีกิเลสในตัวเอง แต่วันนี้เราจิตญาณของเราเนี่ยอยู่ในกายเนื้อค่ะ จิตญาณเราอยู่ในกายเนื้อ วันนี้นะคะ เราจะต้องอาศัยกายเนื้อบำเพ็ญธรรมจริง แต่ เมื่อเราอยู่ในกายสังขารนี้นะคะ เราทำไมต้องใส่เสื้อผ้าล่ะ อ่ะ งั้นเราไม่ต้องใส่เสื้อผ้าก็ได้นะสิ ใช่ไหม มันไม่ได้ เราต้องยืนอยู่บนหลักของความเป็นจริง ถ้าเราไม่ใส่เสื้อผ้าเป็นไงคะ โป๊ดูน่าเกลียดไหม เหมือนกันค่ะ มันเป็นธรรมชาติ เวลาหน้าหนาวมา ทำไมเราต้องใส่เสื้อกันหนาวล่ะ เพราะอากาศมันหนาว สมองเราถึงสั่งการที่จะต้องหาเสื้อกันหนาวหนาๆมาใส่ร่างกายของเราให้มันอบอุ่นไงคะ มันเป็นธรรมชาติ การรักสวยรักงาม การแต่งกาย การทำผม การแต่งเสื้อผ้าทุกอย่างนะคะ มัน เป็นส่วนประกอบ เพราะมนุษย์นั้นนะทุกคนต่างรักสวยรักงาม เหมือนเช่นเดียวกันอย่างที่วันบอกเบื้องต้นนะคะ ถ้าคลิปไลฟ์สดวันนี้มันดูมืดมากนะคะที่วันหน้าซีดเซียว คิ้วก็ไม่มีปากก็ซีดดำ ใครอยากจะดูไหมคะ ไม่มีใครอยากดูค่ะ เช่นเดียวกัน วันนี้ถ้าเราเข้าใจในสัจธรรมตรงนี้แล้ว ทุกคนเวลาที่มาฟังที่วันในการไลฟ์สดนะทุกคนจะรู้สึกว่ามันก็เป็นเช่นนั้นแหละ น้องทิพวรรณเขาก็เป็นเช่นนั้นแหละ เขาก็พูดแบบนั้นแหละ นั่นคือตัวตนของเขา นี่แหละค่ะคือสัจธรรม ถ้าทุกท่านเข้าใจว่าทิพวรรณก็คือทิพวรรณ ท่านจะรู้สึกว่ามันปล่อยวางทุกอย่างนะคะ ท่านจะไม่รู้สึกว่า เอ๊ะ ทำไมวันนี้น้องทิพวรรณแต่งตัว ดูโป๊จังเลย ทำไมวันนี้น้องทิพวรรณแต่งตัวเรียบร้อย ทำไมวันนี้น้องทิพวรรณแต่งตัวดู คิคุอนุเนะจังเลยนะคะ ซึ่งมันก็เป็นเพียงด้านหนึ่งเท่านั้นนะ มันเป็นเพียงเรื่องที่เป็นส่วนประกอบ นะคะในการแต่งกายเท่านั้น สิ่งสำคัญคือเราจะต้องมองลึกถึงแก่นเนื้อ แก่นสารที่ที่มันได้แบ่งปันออกไป เพราะอะไรล่ะ ที่พวกมันถึงบอกไง เพราะมนุษย์ทุกคนต่างรักสวยรักงาม เรามองคนด้วยตาเนื้อรูปลักษณ์ภายนอก เพราะฉะนั้นเราจะต้องทำให้รูปลักษณ์เวลาใครมามองเรา ให้เขามองแล้ว ดูดี รู้สึกผ่อนคลาย รู้สึกมีความสุขนะคะ แม้กระทั่งกล้องเหมือนกัน กล้องนะที่ถ่ายรูป ถ้าไม่ชัดเราเป็นยังไงคะ มันก็ดูไม่สวย เห็นไหมคะ หลายๆคนทำไมเราถึงถ่ายรูป ถ่ายแล้วถ่ายอีก เพื่อให้ได้รูปที่ชัด ภาพที่สวยจริงไหม เช่นเดียวกันค่ะ นี่แหละค่ะ คือธรรมชาติของการเป็นมนุษย์ หรือแม้กระทั่งนะคะ ทุกคนสังเกตไหมเวลาที่เรา ไปเข้าวัดหรือไปพุทธสถานต่างๆ เอ๊ะทำไมพระโพธิสัตว์กวนอิมอ่ะ เขาจะต้องใส่ลิปปากสีแดงนะ แต่งแต้มสีแดง เขียนคิ้วโก่ง นะคะแก้มแดง เห็นไหมทำไมเป็นเช่นนั้นล่ะ ที่จริงอ่ะ เราไม่รู้เลยว่าขณะที่พระองค์ทรงมีพระชนชีพอยู่นั้น พระองค์แต่งหน้าหรือเปล่า พระองค์บำเพ็ญ พระองค์จะแต่งหน้าได้ยังไง มนุษย์ทั้งนั้นไปแต่งแต้งแต่งเติมสีสัน ให้พระองค์นั้นดูสวยงามสง่า เห็นไหม นี่แหละค่ะ มันเป็นธรรมชาติ วันนี้ก่อนที่เราจะไปศึกษาธรรมะขั้นสูง เราจะต้องรู้พื้นฐาน การเป็นธรรมชาติของความเป็นมนุษย์ก่อน เมื่อไหร่ที่เราเข้าถึงความเป็นธรรมชาติของการเป็นมนุษย์ วันนั้นแหละค่ะ เราจะจบหลักสูตรของสัจธรรม เราจะจบหลักสูตรของธรรมะที่แท้จริง มันเป็นอะไรที่ง่ายๆในชีวิตประจำวันมากๆเลย ไม่ต้องคิดมาก ไม่ต้องคิดเวอร์ เอาแบบสบายๆค่ะ แล้วเราจะอยู่กับใครก็ได้ในสังคม เราจะไม่รู้สึกอึดอัดใจนะ ไม่ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น เราก็มองว่ามันก็เป็นของมันแบบนั้นแหละ มันก็เป็นธรรมดานะคะ เพียงเท่านี้เราก็จะไม่หลง นะ เราจะไม่เกิดอารมณ์พอใจ ถูกชะตา ไม่ถูกชะตา พอใจหรือไม่พอใจ เห็นไหมคะ เมื่อไหร่ก็ตามที่เรามองขัดกับธรรมชาติปุ๊บเมื่อไหร่ เห็นไหมคะ เราก็จะเกิดข้อขัดแย้งตามมา เราก็มองว่าคนนั้นทำไมดูไม่สวยเลย คนนี้น่าจะแต่งตัวให้มันดูดีหน่อยนะ ทำไมพูดจาไม่เพราะเลย เห็นไหม พอเราไปยึดติดกับภาพลักษณ์กับสิ่งที่เราได้พบได้เจอ เห็นไหม มันก็กลายเป็นกิเลส มันก็กลายเป็นอารมณ์ แล้วสุดท้ายมันก็ห่างไกลธรรมะ เมื่อไหร่มันก็ห่างไกลธรรมะ มันก็อยู่ใกล้ธรรมะสักที เมื่อไหร่ก็ตามที่เราปล่อยวางได้ปุ๊บ มันเป็นธรรมชาติ มันเป็นเช่นนั้นเอง มันเป็นเช่นนั้น เมื่อนั้นแหละค่ะ คุณก็จะพบกับสัจธรรม คุณจะเข้าสู่หนทางของคำว่าธรรมะอย่างแท้จริง นี่แหละค่ะ คือเรื่องราวที่ทิวันอยากจะแบ่งปันกับเพื่อนกัลยาณมิตรทุกท่าน หากเพื่อนกัลยาณมิตรทุกท่านนะคะ คิดว่าไลฟ์นี้สดนี่ดี คิดว่าไลฟ์สดนี่ดี อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ บอกต่อผู้คนให้เข้าใจในสัจธรรมชีวิตในข้อนี้ให้เยอะๆเลยนะคะ เราจะได้ไม่หลงเดินผิดทางนะคะ แล้วก็ไม่ปล่อยจิตใจความคิดของเราไปตามอารมณ์นะคะ ยังไงก็ขอทุกท่านนะคะ มีความสุขในการใช้ชีวิตในทุกๆวันสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนกันเป็นทุกท่านเลยนะคะ ที่เข้ามาติดตามเพจ เปิดหนทางแห่งชีวิตเพื่อการก้าวสู่การเป็นผู้ประสบความสำเร็จนะคะ วันนี้นะคะแน่นอนเจอกับทิพวัลย์นะคะ ก็ต้องมีเรื่องราวสาระดีๆ มาแบ่งปันเช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะทิพวัลย์จะมาแบ่งปันในหัวข้อ 1 เคล็ดลับนะคะ ที่อะไรคะ ที่ผู้ประสบความสำเร็จมีนะ วันนี้แน่นอนที่วันเชื่อว่าหลายคนหลายท่านนะ อยากจะทราบกันแล้วว่าเอ๊ะเคล็ดลับนั้นมันคืออะไรกันนะคะ ซึ่งบอกได้เลยว่าเคล็ดลับนั้น นะคะ มันจะช่วยให้ เราเห็นได้ว่า ระหว่างผู้ประสบความสำเร็จกับผู้ที่เขาประสบกับความล้มเหลวนั้น มันต่างกันก็คือ ทัศนคติ แง่บวก แน่นอนค่ะ บอกได้เลยว่าทัศนคติของคนเรานั้นมันมีความสำคัญและมีอิทธิพลมากๆต่อตัวเรานะคะ เมื่อก่อนบอกตรงๆว่าทิพวัลย์นั้นนะคะ ก็เป็นคนที่มีทัศนคติในด้านแง่ลบเหมือนกันค่ะ แล้วทิพวัลย์ได้มีโอกาสศึกษานะคะเรื่องราวของผู้ที่เขาประสบความสำเร็จเยอะแยะมากมาย แล้วทิพวัลย์ได้ค้นพบว่าสิ่งหนึ่งของผู้ที่ประสบความสำเร็จ และสิ่งหนึ่งที่ผู้ประสบความล้มเหลว มีความคิดแตกต่างกันก็คือ ผู้ที่ประสบความสำเร็จนั้นจะมีทัศนคติแง่บวกเสมอ ส่วนผู้ที่ประสบความล้มเหลวก็คือจะมีทัศนคติแง่ลบเสมอ จากนั้นนะคะทุกคนก็เปลี่ยนไป คิดแต่เรื่องราวที่เป็นด้านบวกเสมอ นะคะ ถึงแม้บางครั้งนะ เราอาจจะมองในแง่ลบบ้างนะ ซึ่งเพื่ออะไรเพื่อเราเป็นเกราะป้องกันตัวเอง เวลาที่เราไปเจอเรื่องราวเหตุการณ์ที่ไม่ดีนะ แต่ถ้าเป็นไปได้ให้เราพยายามมีทัศนคติแง่บวกเสมอ เพราะอะไรเมื่อไหร่ก็ตามที่เรามีทัศนคติแง่บวกนะคะทุกท่าน มันจะมีแต่เรื่องราวดีๆเข้ามาสู่ชีวิตของเรานะคะ เหตุการณ์ดีๆ ความโชคดี การเงินที่ดี การงานที่ดี ก็จะหลั่งไหลเข้าสู่ตัวเรา เพียงแค่เรานั้นมีทัศนคติแง่บวกเท่านั้นนะคะ นี่คือความแตกต่างของผู้ที่เขาประสบความสำเร็จ และผู้ที่เขาประสบความล้มเหลว เห็นไหมคะ เพียงแค่ทัศนคตินั้น มันก็ทำให้เรานั้นแตกต่างกันราวฟ้ากับเหว เพราะฉะนั้นวันนี้ถ้าเรารู้แล้วว่าเราเป็นคนคิดลบอยู่ เราต้องแปลเปลี่ยนทัศนคติให้เป็นคนคิดบวกนะคะ เพราะเมื่อไหร่ที่เราเริ่มเป็นคนมองโลกในแง่บวกแล้วนะคะ เราก็จะนำพาแต่ก็จะมีสิ่งที่นำพาแต่เรื่องราวดีๆเข้ามาสู่ตัวเรา และท้ายที่สุดเราก็จะกลายเป็นผู้ประสบความสำเร็จในอนาคตนะ เราจะเจอคนที่ดีๆ เพื่อนกัลยาณมิตรที่ดี การงานที่ดี การเงินที่ดี โอกาสที่ดี สุขภาพที่ดี นะคะแล้วก็อะไรอีกอย่างหลายอย่างเยอะแยะมากมายที่เป็นเรื่องราวที่ดีเข้ามาสู่ชีวิตของเรา แน่นอนค่ะวันนี้ถ้าทุกท่านฟังแล้วเข้าใจแล้วลองนำไปปฏิบัติดูนะคะแล้วฝึกฝนให้เป็นผู้ที่มีทัศนคติด้านบวกเสมอ แล้วชีวิตของเรานั้นนะ จะก้าวข้ามผ่านวิกฤตในด้านต่างๆไปได้ ตัวอย่างเช่นอะไรคะ อย่างในช่วงนี้นะ ยุคโควิดสำคัญมากๆหลายคนก็บอกว่ามองว่าเอ๊ะ ถ้าใครที่ทำธุรกิจนะเอ๊ะฉันทำธุรกิจเปิดร้านอาหารช่วงนี้ยุคโควิดนะ ไม่มีลูกค้าสั่งสินค้าฉันเลยไม่มีลูกค้ามาซื้อสินค้าที่ร้านฉันเลยเพราะเขากลัวโรคโควิดกัน แต่ถ้าท่าน มีทัศนคติแง่บวกนะคะเอ๊ะ ช่วงนี้เป็นโควิด ติดโควิดก็ดีนะ ผู้คนไม่ต้องออกจากบ้านงั้นฉันเปลี่ยนใหม่ฉันไม่ต้องทำอาหารแบบตั้งหน้าร้านดีกว่าฉันจะทำอาหารตามลูกค้าที่สั่งแล้วก็ส่งแบบ Delivery ดีกว่าเราจะไม่ต้องเหนื่อยอาหารของเราจะได้ไม่ต้องเหลือ น่าจะ work กว่านะ เห็นไหมคะแค่เราเปลี่ยนทัศนคติแง่บวกเท่านั้นเองนะคะเราจะสามารถอยู่ได้ทุกสถานการณ์ไม่ว่าสถานการณ์นั้นจะแย่หรือดีก็ตาม นะคะถ้าเรามีทัศนคติแง่บวกเมื่อไหร่นะคะปัญญาของเรานั้นจะเกิดเมื่อไหร่ก็ตามที่ปัญญาเราเกิด เราจะทำทุกอย่าง ให้ประสบความสำเร็จได้นี่แหละค่ะคือเรื่องราวที่ทิพวัลย์อยากจะแบ่งปันให้กับทุกท่านนะคะหากเพื่อนๆท่านไหนว่าคิดว่าการไลฟ์สดดีๆคลิปนี้ดีอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แบ่งปันบอกต่อผู้คนให้เยอะแยะมากมายให้เขาได้ทราบกันนะคะว่าวันนี้หากท่านอยากที่จะก้าวสู่การไปเป็นผู้ที่ประสบความสำเร็จ ท่านจะต้องมีทัศนคติด้านบวกเสมอ ซึ่งมันเป็นจุดเริ่มต้นของชีวิตของคนเราที่จะ ร่ำรวยมั่งคั่งในอนาคตนะคะยังไงก็เป็นกำลังใจให้ทุกท่านมีความสุขกันนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ